วิทยาศาสตร์พลังสิบ โรงเรียนวัดหนองคันใจพิทยาคาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาจันทบุรีเขตหนึ่ง คณะผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนวัดหนองคันใจพิทยาคาร ผู้สอนวิทยาศาสตร์พลังสิบ วิทยาศาสตร์พลังสิบประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ จำนวน ยี่สิบ คน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า จำนวน สิบแปด คน ห้องเรียนวิทยาศาสตร์พลังสิบ จำนวน สอง ห้องเรียน ภาคเรียนที่หนึ่ง กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ ป สี่ มหัศจรรย์ของแสง นักเรียนสามารถทดลองและเขียนแผนภาพการเคลื่อนที่ของแสงเพื่ออธิบายการสะท้อนของแสง โดยใช้อุปกรณ์ที่นักเรียนประดิษฐ์ขึ้นเอง เรขาคณิตแปลงร่าง นักเรียนสามารถสำรวจอธิบายบอกลักษณะความสัมพันธ์ของแบบบล็อกรูปเรขาคณิต และสร้างชิ้นงานพร้อมทั้งนำเสนอผลงาน ออกลายมาเลย นักเรียนสามารถออกแบบการพับกระดาษมัดย้อม ให้ได้ลวดลายและจำนวนแกนสมมาตรตามที่กำหนด การผจญภัยของเจ้าตัวเล็ก นักเรียนสามารถเขียนโปรแกรมแบบลำดับให้ตัวละครเคลื่อนที่ได้ด้วยโปรแกรม Scratch แอปที่ใช่สไตล์ที่ชอบ นักเรียนสามารถวิเคราะห์ทางเลือกพร้อมให้เหตุผลประกอบการตัดสินใจเลือกแอปพลิเคชันจากสถานการณ์ที่กำหนด แมลงวันจอมป่วน นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อออกแบบเครื่องดักหรือเครื่องไล่แมลงวัน โดยนักเรียนสามารถสร้างและทดสอบเครื่องมือที่ใช้ในการไล่แมลงวัน กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ ป ห้า ธีม จัดทริปเที่ยวให้เพลิน เรียนรู้ทั่วชุมชน จัดทริปให้ดีต้องมีอะไร นักเรียนสามารถวิเคราะห์ข้อมูลการท่องเที่ยวในชุมชน และระบุองค์ประกอบที่ควรมีในการประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยว ปักหมุดแผนที่ด้วยเทคโนโลยี นักเรียนสามารถค้นหาและสรุปข้อมูลเกี่ยวกับแหล่งท่องเที่ยวในชุมชนจากข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ดี ไอ วาย My Local Tour นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลที่รวบรวมจากการสำรวจชุมชนตนเอง มาสร้างโปรแกรมท่องเที่ยว ให้สอดคล้องกับสถานการณ์ที่กำหนด กิจกรรมหรรษาพาฟัน เที่ยวเพลิน กิจกรรมที่หนึ่ง กังหันไม้ไผ่บินไปลงตะกร้า กิจกรรมที่สอง ชม ช็อป ช่าง กิจกรรมที่สาม พับผ้าพารวย กิจกรรมที่สี่ เพลินพาพันช์ นักเรียนสามารถวิเคราะห์หลักการการพัฒนากิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวในชุมชนจากกิจกรรมตัวอย่างที่กำหนดให้ และออกแบบกิจกรรมการท่องเที่ยวในชุมชน โดยพัฒนากิจกรรมการส่งเสริมการท่องเที่ยว โดยใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี ภาคเรียนที่สอง กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ ป สี่ ธีม ผลิดอกออก product ทุ่งดอกไม้สร้างรายได้ นักเรียนสามารถอ่านจับใจความและสรุปประเด็นสำคัญจากสถานการณ์ที่กำหนด สามารถค้นหาข้อมูลที่เกี่ยวกับทุ่งดอกไม้ที่น่าเชื่อถือได้ สารพันพืชดอก นักเรียนสามารถตัดสินใจเลือกและวางแผนการปลูกพืชดอกตามสถานการณ์ที่กำหนด แอบบอก ทุ่งดอกไม้ ทุ่งดอกไม้งาม รหัสลับในธรรมชาติ นักเรียนสามารถคำนวณพื้นที่ของบริเวณต่างๆของทุ่งดอกไม้ตามสถานการณ์ที่กำหนด สร้างสื่อทุ่งสวย พืชดอกเป็นเงินเป็นทอง นักเรียนสามารถออกแบบแบบร่างสื่อประชาสัมพันธ์ทุ่งดอกไม้ โดยใช้โปรแกรม เพื่อสร้างสื่อประชาสัมพันธ์ทุ่งดอกไม้ กิจกรรมวิทยาศาสตร์พลังสิบ ป ห้า ธีม save เรา save โลก กินเป็นเล่นสนุกสุขภาพดี นักเรียนสามารถออกแบบและนำเสนอเมนูอาหารที่เหมาะสมกับความต้องการของร่างกายในหนึ่งวัน ไม่มีน้ำไม่มีเรา กิจกรรมที่หนึ่ง โซ่นี้คือชีวิต นักเรียนสามารถรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตในแหล่งน้ำที่ได้รับผลกระทบจากการปนเปื้อนของน้ำมันในแหล่งน้ำเพื่อนำมาเขียนโซ่อาหาร กิจกรรมที่สอง กู้วิกฤตเรืออับปาง นักเรียนสามารถออกแบบและนำเสนอแนวทางในการกำจัดน้ำมันที่ปนเปื้อนในแหล่งน้ำโรคติดต่อไม่ต่อก็ไม่ติด กิจกรรมที่หนึ่ง สำรวจโรค นักเรียนสามารถบอกสาเหตุอาการและวิธีป้องกันของโรคติดต่อจากข้อมูลที่กำหนดให้ กิจกรรมที่สอง เกมทายซิฉันเป็นอะไร นักเรียนสามารถวิเคราะห์โรคติดต่อจากสถานการณ์ที่กำหนดให้ผ่านการแสดงบทบาทสมมุติ และสามารถนำแนวทางการป้องกันโรคไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้
เป็นอะไรถึงโดนมาคะเป็นอะไร
อาการเป็นยังไงเป็นไรคะถึงรู้สึกว่ามาป่วย
แล้วไปใกล้เคียงผู้เป็นโรคอะไรครับ
ผลเลือดปกติดีนะคะ เอ่อโรคก็เป็นแค่โรคหวัดธรรมดาค่ะ การดูแลก็กลับบ้านไปกินข้าวกินยาให้ตรงเวลาค่ะ กินน้ำอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วก็พยายามไม่กินน้ำเย็นค่ะ
รู้ไว้ภัยไซเบอร์ นักเรียนสามารถเขียนแผนผังความคิดเกี่ยวกับการระรานทางไซเบอร์ และวิเคราะห์เหตุการณ์ ข่าวการหลอกลวง